คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ หลายท่านคุ้นเคยกันดีนะครับ คุณพิเชษฐ์ศักดิ์ โพธิ์พยัคฆ์นะครับ ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นกวีเป็นนักเขียนร่วมสมัยที่มีผลงานมากมายครับ พูดถึงรางวัลที่เคยได้รับ หลายท่านก็ทราบดีนะครับว่าเขาเคยได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับจากเรื่องสั้นเรื่องของนักเขียนฝึกหัดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีช่อปริชาติช่อกระเกตนะครับ รางวัล Seven Book Award นะรวมไปถึงเรื่องสั้นกวีนิพนธ์ที่มีการรวมเล่มมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่มีชื่อว่ากวีนิพนธ์วอเรามีพระเจ้าคนละองค์นะฮะเมื่อปี 2547 นวนิยายเรื่องเรื่องเล่าในโลกลวงตานะครับ รวมไปถึงรวมเรื่องสั้นโลกเล่าละครแล้วก็กวีนิพนธ์นะครับเมื่อปี 2556 เรื่องเรื่องราวในประเทศเขตร้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่ได้รับการต้อนรับจากนักอ่านเป็นอย่างดีนะครับ แล้ววันนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยกับพิเชษฐ์ศักดิ์ โพธิ์พยัคฆ์ในหลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางนักเขียน เส้นทางกวีของเขานะครับว่า มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ รวมไปถึงหนังสือหนังหาที่มีอิทธิพลต่อความคิดความอ่านของเขา และที่สำคัญครับตอนนี้หลายคนก็คงอยากรู้นะครับว่าขณะนี้เนี่ยพิเชษฐ์ศักดิ์ได้ยินว่ากำลังเขียนงานชิ้นหนึ่งอยู่ คงอยากทราบกันนะครับว่าเป็นงานอะไรเท่าที่พิเชษฐ์ศักดิ์จะพอเล่าให้เราฟังได้นะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับพิเชษฐ์ศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ครับเป็นเกียรติอย่างสูงครับผม
ครับผมครับอ้าวเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยครับว่ากว่าจะมาเป็นพิเชษฐ์ศักดิ์ในวันนี้เนี่ยเรามีเส้นทางนักเขียนของเรายังไงครับ
ก็ผมชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เริ่มอ่านหนังสือออกก็ชอบอ่านหนังสือนะครับ
ส่วนใหญ่หนังสือที่อ่านในวัยเด็กนี่คือพวกนิทานอะไรพวกนี้เหรอครับ
ครับผม ครับผมก็เป็นวรรณกรรมนั่นแหละครับเพียงแต่เป็นวรรณกรรมที่ เหมาะสำหรับเด็กนะครับก็เป็น
อืม
นิทานนั่นแหละครับเป็นการ์ตูนเล่มละ
ครับ
บาทบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับครับอืมน่าสนใจนะแล้วพอโตขึ้นคราวนี้ในแง่ของการที่จะฝึกเขียนอะไรอย่างงี้เนี่ยเราได้เริ่มต้นการเขียนพอจะจำได้ไหมครับว่าเราเริ่มต้น การที่จะฝึกเขียนฝึกอะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ที่ผมเริ่มสนใจจริงๆนะครับก็คือ เมื่อก่อนมันมีหนังสือฟ้านะครับของ
ครับ
คุณลุงอาจินปัญจพันธ์นะครับ
ครับผม
ผมก็อ่านตามปกติของคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วนะครับ
ครับ
ทีนี้อ่านแล้วมันก็ รู้สึกว่าอยากจะเขียนนะครับ ก็เริ่มฝึกเขียนแต่ก็ไม่ได้ส่งไป ตีพิมพ์นะครับแล้วก็ไม่ได้ต่อเนื่องอะไรครับ ก็หยุดลงแค่นั้นนะครับ
อ๋อฝึกคือเขียนเองฝึกเขียนเองอ่านเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
หยุด ครับก็หยุดลงแค่นั้นแต่ก็มีช่วงเดียวกัน ก็ฝึกเขียนเพลงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้เอาไป
ครับผม
เล่นไปอะไรที่ไหนครับก็ฝึกอยู่แค่นั้นนะครับก็ฝึกอยู่คนเดียวนะครับโดยที่ไม่ได้ไปแสดงไม่ได้ไปตีพิมพ์ที่ไหนนะครับแล้วก
ครับผม อืมอืม็
ผ่านไปนะครับ
ครับผมแล้วจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราอยากจะนำผลงานไปเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นในวงเพื่อนฝูงหรือวงที่กว้างออกไปเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ตอนนั้นผมก็ เรียนมหาวิทยาลัยแล้วนะครับแล้วก
ครับผม
็ไม่ได้คิดจะเป็นนักเขียนนะครับไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักเขียนไม่ได้คิดว่าจะเป็นกวีอะไรนะครับก็
ฮะ
อ่าน ช่วงนั้นรู้สึกว่าจะ ชะงักงันเรื่องการอ่านหนังสือไปด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพอไป ทำกิจกรรมนักศึกษา เคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วมัน
อืม
ความชะงักงันเรื่องการอ่านหนังสือมันค่อนข้างที่จะไม่ต่อเนื่องจากตอนที่เริ่มมาจากสมัยมัธยมนะครับ
อืมอืม
หมายถึงช่วงแรกของการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับที่ผม
ครับ
ไป ทำกิจกรรมนักศึกษาทางด้านเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างเป็น จะเรียกว่าเป็นลมหายใจเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ผมจับพลัดจับผลูได้ตามพี่ประเสริฐจันดำไป
ครับ
งาน ประชุมสภากวีโลกอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่าจะอาจารย์ เสมอกลิ่นหอมจัดที่ระยองนะครับ
ครับผมครับผม
ผมก็เห็น พี่สมคิดสิงห์สงที่ เสริมรัตน์วงอยู่แล้วก็พี่ประเสริฐจันดำนี่นั่งสนทนากันนะครับแล้วก็ท่านก็ พูดกลอนพูดอะไร
อืม
นะครับผมก็ลองเขียนบ้างนะครับ ก็เลยลองส่งไปหนังสือพิมพ์สยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ดูนะครับ
ครับ ครับ
ก็โดยไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักเขียนหรือเป็นกวีอะไรนะครับแต่ว่า
ครับผม
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า จะเขียนหนังสือ มาตลอดแหละครับแต่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นนักเขียนนะครับ คิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีหนังสือนะครับเพราะว่าคิดว่า จากการใช้ชีวิตจากการอะไรนี่เราน่าจะมีหนังสือ
อืม
อย่างน้อยสักเล่มนะครับแต่ไม่ได้คิดจะเป็นนักเขียนนะครับคิดว่าเรา
ใช่ใช่
น่าจะไปทาง สนใจเรื่องการเคลื่อนไหวกับชาวบ้านกับอะไรอย่างที่เราเคยสนใจมา ตั้งแต่เริ่ม ย่างเท้าเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
มากกว่านะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าขณะเดียวกันคำว่าชะงักงันทางการอ่านนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้อ่านเสียทีเดียวนะครับก็ได้อ่านอยู่บ้างนะครับ
ครับผม ครับ
ครับผมช่วงแรกมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืมช่วงแรกมันเป็นอย่างนั้นนะเป็นภาวะที่น่าสนใจนะครับตรงนั้นนะและคราวนี้เนี่ยมาถึงจุดที่เราอยากจะเขียนแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วคราวเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม
ปี 2536 37 นะฮะ
อืม
ผมก็จริงๆตอนนั้นก็ เคลื่อนไหวกับชาวบ้านเรื่อง ที่ดินทำกินนี่ก็ไปในระดับที่มันล่อแหลมเลยนะครับมัน
ครับผม
ล่อแหลม เลยแหละครับทีนี้ก็ มาถึงช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมมีความรู้สึกว่าผมไม่เหมาะซึ่งจริงๆก็
อืม
มีความรู้สึกว่าไม่เหมาะกับการที่จะ อยู่กับ ใช้คำว่าการเมืองนะครับจริงๆผมไม่ค่อยอยากใช้คำนี้นะ
ครับผม อา
ไม่เหมาะที่จะอยู่กับ การเมืองนะครับผมก็คิดว่า
ครับผม
ผมจะทำอะไรดีนะฮะ
อืม
คือมนุษย์เนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างนะครับผม
ใช่ๆ
จริงๆเรื่องการทำสวนทำไร่เนี่ย ผมก็สนใจนะครับ
ครับ
คือผมอยากจะมีชีวิตอย่าง พี่วีรศักดิ์ยอดระบำหรือใครต่อใครก่อนที่อยากเป็นนักเขียนนะฮะ
ใช่
คืออยากที่จะเป็นเกษตรกรเป็นอะไรอย่างนั้นมาก่อนนะครับทีนี้ คือเนื่องจากผมชอบหนังสือมาตั้งแต่เด็กนะครับอาจารย์ทีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับจะให้ผมไปทำอะไรก็คงไม่ถนัดครับนอกจากจะ
อืม
มาสนใจเรื่องหนังสือซึ่งก็คือ เนื่องจากวิธีคิดผมไม่ซับซ้อนนะครับอาจารย์
ครับครับ
คือจะทำก็ทำเลยนะครับก็แค่นั้นนะครับคือ
อืม
แม้ช่วงแรกก็จะพยายามหาวิธีการหาสตังค์มาเพื่อให้ชีวิตทางการเขียนมันพออยู่ได้นะครับแต่ว่า เนื่องจากผม ไม่ค่อยคิดซับซ้อนนะครับคือว่า
ครับ
คิดว่าจะเขียนก็คือเขียนแล้วก็ ก็จากนั้นแหละครับก็คิดอยากจะเป็นแต่นักเขียนนะครับ
อืมอืมน่าสนใจมากคุณผู้ฟังครับเท่าที่ฟังมาตรงนี้เนี่ยนะจากคนคนหนึ่งที่โอเคมีพื้นฐานการอ่านที่ดีมีการทดลองเขียนบ้างวันหนึ่งอาจจะทิ้งไปด้วยสาเหตุบางอย่างนะครับแต่วันนี้ครับเขาก็กลับมาแล้วนะผมชอบอย่างหนึ่งนะคุณผู้ฟังที่พิเชษฐ์ศักดิ์พูดเมื่อกี้เนี่ยว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างอะที่คนเราต้องทำอะไรสักอย่างนะแล้วก็สิ่งที่เขาอยากมีก็คือมีหนังสือสักเล่มหนึ่งนะฮะจริงๆเนี่ย ทุกวันนี้ไม่ใช่เล่มเดียวแล้วนะครับเขามีหนังสือหลายเล่มมากเลยนะฮะแล้วก็มีทั้งผลงานหลายประเภทด้วยนะกวีนิพนธ์ด้วยแล้วก็ในส่วนของที่เป็นพวกเรื่องสั้นด้วยนวนิยายก็มีนะครับน่าสนใจมากถ้าอย่างนั้นครับเราจะอยากถามนิดนึงว่าในบรรดาเรื่องทั้งหมดที่เขียนมาเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมีเรื่องไหนที่อยากจะเล่าให้เราฟังที่มาที่ไปของเรื่องสักเรื่องไหมครับ
จริงๆถ้าจะพูดถึงที่มาที่ไปมันก็พูดได้ทุกเรื่องนะครับอาจารย์
ครับผมครับผมอ่ะหยิบสักเรื่องมาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปอะไรเป็นแรงบันดาลใจอยากให้เขียนขึ้นมา
อาจารย์ยกมาได้ไหมครับผมจะเอาเรื่องนั้นแหละเรื่องที่อาจารย์ยกนั่นแหละ
อ้าวโอเคถ้าอย่างนั้นผมเอาเรื่องเอาวอแล้วกันครับเพราะว่ารู้สึกว่าเล่มนี้เป็นเล่มเปิดตัวพิเชษฐ์ศักดิ์เลยนะฮะว่ากวีนิพนธ์เรื่องวอเรามีพระเจ้าคนละองค์เนี่ยที่มาที่ไปมัน
ครับผม
อยากจะรู้ว่ากว่าจะมาเป็นรวมกวีนิพนธ์เล่มนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือเนื่องจากผมมีพื้นฐานมาจากการเป็นนักกิจกรรมเชิงสังคมนะครับทีนี้พอมันมีปรากฏการณ์ ภาวะสงครามเหมือนกับตอนนี้แหละครับเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็ระหว่าง สหรัฐอเมริกากับอิรักใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เหมือนกับตอนนี้ที่รัสเซียกับยูเครนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
คือเนื่องจากผม มีพื้นฐานมาจากนักกิจกรรมเชิงสังคมนะครับแล้วก็ยังเป็นอยู่นะหมายถึงว่า ชีวิตจิตใจตอนนี้ผมก็เหมือนกับตอนนั้นแหละครับเพียงแต่ว่าเรา แปล รูปแปลร่างของผลงานของ วิธีการนำเสนอกับสังคมเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้พอผมมีพื้นฐานอย่างนั้นมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันเป็นภาวะที่ทนไม่ได้นะครับ
อืมใช่ใช่
ไม่สามารถทนได้เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆตอนนี้ผมก็คิดอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ผมคิดว่าภาวะที่ผมเขียนไปในเล่มวอนี่มันแทบไม่มีอะไรแตกต่างจากภาวะตอนนี้นะครับอาจารย์
อืม
คือสงครามครั้งไหนมันก็มันเหมือนกันนะครับ
ใช่
ทีนี้ มันเกิดเป็นความทนไม่ได้ก็ทุกอย่างก็เป็นเรื่องทนไม่ได้แหละครับคือว่างานเขียนทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน
ครับ
เราทนไม่ได้ที่จะให้มันอยู่ภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
ก็เขียนออกมาถ้าเป็นเรื่องวอนี่ก็คือ เจตจำนงก็คือ แสดงทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสงครามออกมานะครับ
ครับครับ
โดยมีอาจจะมีจุดยืนอยู่ที่ความเป็น พลเมืองของโลกคนหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็เอา เต็มที่เท่าที่เราทำได้นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นภารกิจนะครับตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นภารกิจที่ต้องทำนะ
ครับ
ก็เขียนโดยไม่ได้หวังว่าแล้วก็ไม่มีงานที่ได้รับการตีพิมพ์แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ
อืม
ไม่ได้รับการตีพิมพ์ตามหน้านิตยสารแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ
ครับผม
น่าจะอย่างนั้นเพราะว่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็รวมเป็นเล่มออกมาเลยนะฮะก็
อืม ครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์พึงกระทำนะครับสำหรับผมนะ
ใช่ ใช่
คือพอมันเกิดภาวะแบบนั้นขึ้นมามันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทนอยู่ได้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าย้อนไปคิด วันเวลานั้นนะครับผม
ครับครับเนี่ยคุณผู้ฟังเป็นข้อคิดที่น่าสนใจจริงๆกับคำพูดสั้นๆของพิเชษฐ์ศักดิ์เมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าเป็นภาวะที่ทนไม่ได้และมันเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่พึงกระทำเมื่อเกิดภาวะอย่างนี้ขึ้นมาการย่ำยีศักดิ์ศรีของมนุษย์การย่ำยีชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งหรือหลายๆคนก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรยอมและในฐานะที่นักเขียนก็ควรจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่นักเขียนทำก็คือต้องเขียนครับถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นออกมาตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับจริงๆเนี่ยพิเชษฐ์ศักดิ์มีงานอีกหลายชิ้นนะครับแต่ชิ้นที่ชื่อว่าวอเนี่ยนะครับเป็นชิ้นที่ เรียกว่าอย่างที่บอกอะอย่างที่เจ้าตัวบอกนะครับก็คือไม่มีชิ้นไหนที่เคยตีพิมพ์มาก่อนเลยเป็นงานสดงานใหม่มากๆเลยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเคยอ่านแล้วแต่ถ้ายังไม่เคยอ่านนะครับน่าจะพอหาอ่านได้นะฮะน่าจะพอหาอ่านได้ลองเอามาอ่านดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับและคราวนี้ครับจริงๆเนี่ยเราก็ อยากจะถามเหมือนกันนะแต่คิดว่าเท่าที่ถามดูเมื่อกี้เนี่ยพิเชษฐ์ศักดิ์ก่อนเข้ารายการพิเชษฐ์ศักดิ์บอกว่า กำลังเขียนเรื่องยาวอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ ลงตัวสักเท่าไหร่ใช่ไหมตอนนี้
ก็ยังเขียนไม่จบครับ
ครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรเราจริงๆก็อยากถามเหมือนกันแหละว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงแต่ไม่เป็นไรครับรอเอาไว้จบก่อนนะรอเอาไว้จบไว้ตีพิมพ์แล้วผมว่าผมจะต้องขอมาถามพิเชษฐ์ศักดิ์อีกรอบหนึ่งแน่ๆว่า
ครับ
ที่มาที่ไปของนิยายเรื่องนั้นคืออะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องได้ถามอีกแน่ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะเขียนออกมารีบๆเขียนนะครับอยากอ่านนะครับ ครับผม
ผมก็อยากให้มันจบเร็วๆนะครับแต่ว่ามันด้วย ความสามารถที่มีอยู่จำกัดนะครับก็ พยายามครับผม
ครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วจริงๆเนี่ยอยากคุยอีกหลายๆเรื่องเลยนะแต่ว่าก็เกรงใจเวลานะครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการอยากจะขอ พิเชษฐ์ศักดิ์ช่วยมองนะครับว่าสถานการณ์ของวงการนักเขียนของเราวงการการเขียนของเราทุกวันนี้เป็นยังไงในสายตาของพิเชษฐ์ศักดิ์ครับ
ผมว่าดีครับมีนักเขียนที่เก่งขึ้นอย่างมากมายนะครับเก่งจริงๆนะครับเก่ง ที่ ใช้คำว่าไม่อาย ไม่อายโลกนะครับไม่อายนักเขียนของส่วนอื่นของโลกนะครับเท่าที่ผมพอเคยอ่านบ้างนะครับ
ครับผม
อย่างกรณีที่ อย่างเรื่องสั้นอย่างนี้นะครับมีนักเขียนที่ดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยครับแล้วก็
ครับ
ถ้าสมมุติว่าการเขียนเป็นการแข่งขันนะครับ
ครับผม
เวลานี้คนที่จะยืนขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นเอาพูดเฉพาะเรื่องสั้นก่อนเนาะ
ครับผม
หรือแม้แต่นิยายเองก็ช่างนะครับคือ นักเขียนไทยที่จะยืนขึ้นมาอย่างโดดเด่นได้นี่คือต้องเก่งมากนะครับ
ใช่ครับ
คือเป็นยุคที่ ใครบอกว่า วรรณกรรมกำลังอยู่ในขาลงแต่ผมคิดไปอีกแบบนะครับผมรู้สึกว่า เป็นยุคสมัยที่นักเขียนเก่งอย่างที่ แทบไม่เคยเห็นมาก่อนก็ว่าได้นะครับ
อืมอืมอืม
ผมว่าแยกเอานักเขียน ที่เด่นๆนะครับที่เด่นๆนะ
ครับผม
แต่ละคนแยกไปอยู่แต่ละยุคสมัยแต่ละยุคสมัยนี่เขาสามารถกลายเป็นคนเด่นของยุคนั้นขึ้นมาได้เลยนะครับ
อืมใช่ใช่
เป็นยุคที่มีความแหลมคมทางการคิดและเขียนมากนะครับแล้วก็
อืม
แล้วมันเกี่ยวเนื่องกับ ยุคสมัยของโลกด้วยนะครับคือ
ครับ
ยุคนี้ผมว่า มนุษย์ เขาจะอยากทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะครับ
อืม
โดยที่บางทีเรื่องค่าตอบแทนเรื่องอะไรอาจจะไม่ใช่สิ่ง ที่เป็นประเด็น สำคัญอันดับหนึ่งอีกต่อไปนะครับหมายถึงว่า
ครับ
เรื่องเงินหรือว่าความร่ำรวยนี่ใครก็อยากมีแหละครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งอีกต่อไปนะฮะ
ใช่ใช่
อย่างเช่นว่ามันมีข้อมูลบอกว่าหนุ่มสาวทุกวันนี้ จะมีการ เก็บสตังค์ให้มีตัวเลขเพิ่มในธนาคาร น้อยลงนะครับแต่เขาจะใช้ เงินที่หาได้มานี่ออกแสวงหาประสบการณ์ชีวิตนะครับ
อืม
ฉะนั้นนี่สิ่งเหล่านี้มันก็มาเกี่ยวพันกับความเป็นนักเขียนของเมืองไทยนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมเรียนอาจารย์ไป เมื่อกี้นะครับว่า ยุคปัจจุบันนี่นะครับคือว่าถ้าใครไม่แหลมคมจริงๆไม่หนักแน่นจริงๆ จะไม่สามารถยืนเป็นตัวจริงได้ ในเวทีวรรณกรรมไทยนะครับคือคุณอาจจะ
อืม
โดดเด่นได้ด้วยการ อาจจะโฆษณานะครับอาจจะโฆษณามันก็โดดเด่นได้สักชั่วครู่ชั่วยามนะครับหรือว่า
ใช่ใช่ ครับ
อาจจะโดดเด่นได้ด้วยการ ก็เป็นกลยุทธ์การโฆษณานั่นแหละครับอาจจะของสำนักพิมพ์ของกลุ่มของอะไรแต่ว่า
ใช่ ครับ
คือนักอ่านก็ไม่ใช่โง่นะครับผมว่านักอ่านเนี่ยบางที ฉลาดกว่านักเขียนอีกนะฮะ
อืม
ฉะนั้นนี่ ถ้าหากจะโดดเด่นขึ้นมาได้ก็คือต้องเป็นตัวจริงจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับอาจารย์
ใช่ ครับ ครับผม
คือว่า ถ้าหากถามว่ารู้สึกยังไงกับ แวดวงวรรณกรรมหรือว่าทิศทางวรรณกรรมขณะนี้
ครับ
เนื่องจากผมเป็นคนมีความสามารถน้อยนะครับก็เลย เหนื่อยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ เฉลียวฉลาดแล้วก็มีความสามารถ อยู่ในขั้นระดับเอกอูนี่มันน่าสนุกเลยแหละครับที่จะทำอะไรให้มันปรากฏขึ้นมาแก่ แวดวงวรรณกรรมนะครับผม
แต่ผมก็ยังเชื่อนะครับว่าความสามารถระดับพิเชษฐ์ศักดิ์เนี่ยอย่าถ่อมตัวเลยครับนะคุณผู้ฟังเนี่ยพิเชษฐ์ศักดิ์ถ่อมตัวเหลือเกินทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวมีความสามารถเยอะแยะนะอันนี้ไม่ได้ชมนะแต่ชมต่อหน้าอีกเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่ายังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พิเชษฐ์ศักดิ์นะครับทำงาน สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้เราอ่านนะและสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนนักเขียนหรือว่านักอ่านเพิ่มเติมอีกไหมครับ
สำหรับท่านนักเขียนก็ สำหรับท่านที่เก่งอยู่แล้วท่านก็คงไม่ต้องฝากอะไรครับเพราะว่าท่านก็ เก่งอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
นักอ่านที่เก่งๆก็ท่านก็ขวนขวายหาหนังสือมาอ่านอย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับคือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ เรื่อง ยอดขายก็รู้กันอยู่นะครับเราอันนี้เราทำใจกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็น
ครับ
มาเขียนวรรณกรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
ผม ก็ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสนุกครับเรื่องสนุกที่จะ อยู่ในทิศทางการเขียนการอ่านครับ
อืมอืมนะ มีคำแนะนำหรือมีกำลังใจให้กับ มือใหม่หัดเขียนหัดขับหัดอ่านบ้างไหมฮะ
ก็ ก็เขียนนะครับ ก็ ลุยลงไปเลยนะครับ ก็ ขยันนะครับ ขยัน ขยันแค่นั้นแหละครับ
ครับครับอืมนะนี่ก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นคำชี้แนะเป็นคำชี้นำที่ดีนะครับคุณผู้ฟังครับผมถือว่าคุยเวลาสั้นๆแบบนี้เนี่ยเราได้สาระอะไรเยอะนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็ ลองสังเกตวิธีคิดของพิเชษฐ์ศักดิ์ตรงนี้แหละฮะคือตัวตนของเขาจริงๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนวิธีคิดสะท้อนมุมมองจุดยืนทัศนคติต่างๆได้ดีนะครับแล้วเราในฐานะคนที่สนใจเรื่องการอ่านการเขียนเนี่ย ทัศนะแบบนี้แหละครับที่เราจะต้อง ใส่ใจเช่นเดียวกับอีกหลายๆทัศนะที่เราได้นำเสนอมาในรายการนี้นะครับโอกาสนี้ครับก็ต้องขอบคุณพิเชษฐ์ศักดิ์ โพธิ์พยัคฆ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับแต่เราถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมีค่ามีประโยชน์มากๆครับขอเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้พวกเราได้อ่านต่อไปนะครับแล้วก็โอกาสหน้าเราคงจะมาพบปะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันอีกนะครับรออ่านนิยายเล่มล่าสุดของพี่เชษฐ์ศักดิ์ด้วยนะครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับผม
ครับขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ